สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำต้มยำปลานิลค่ะค่ะก็จะมีปลานิลล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้างหลายๆน้ำนะล้างน้ำเกลือนะคะค่ะจากนั้นก็จะเป็นเห็ดออริจิ มะนาวน้ำปลาเกลือป่นผงปรุงรส ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกจินดาสดพริกจินดาแห้งนำไปคั่วนะคะค่ะจากนั้นเป็น หอมแดงทุบค่ะ ต้นหอมผักชีลงมือทำเลยค่ะ ค่ะหั่นเห็ดค่ะใครจะใช้เห็ดแบบไหนก็ได้นะวันนี้เราใช้เห็ดออริจินะ ก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ เห็ดออริจิเวลานำไป ทำต้มยำทำแกงอะไรแล้วเขาจะไม่ค่อยยุบนะคะ เขาจะฟูเนื้อเขาก็จะฟูเหมือนเดิมค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะเป็น หอมแดงค่ะทุบ พอแตก ค่ะจากนั้นนำพริก ไปโขลกค่ะพริกแห้งนะคะพริกแห้งกับ พริกจินดาสดนี่เรานำไปคั่วแล้วนะจากนั้นนำไปโขลกค่ะค่ะจากนั้นนำพริกมาโขลกค่ะโขลกไม่ต้องละเอียดนะเอาหยาบๆพอ ค่ะเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ โขลกหยาบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะ ค่ะจากนั้นใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ค่ะกดให้จมน้ำค่ะไม่ต้องคนนะ รอเดือดค่ะ ค่ะพอมีฟองให้ช้อนออกค่ะค่อยๆช้อนออกนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะจากนั้นใส่เห็ดลงไปค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ผงปรุงรส เกลือป่น น้ำปลา รอเดือดค่ะพอเห็ดสุกแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะ ปิดแก๊สค่ะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะจากนั้น น้ำมะนาวค่ะ พริกค่ะ เราปรุงน้ำมะนาวทีหลังนะ บ้านติดถนนนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอม ผักชีลงไปค่ะใบกะเพราค่ะ เราเพิ่มใบกะเพราลงไปนะคะเพื่อความ เผ็ดร้อน ดับคาวปลาได้ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะต้มยำปลานิล ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟข้าวร้อนๆค่ะ ต้มยำปลานิลรสแซ่บ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ